วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาตามงานบ่อกุ้งบ่อปลาที่น้ำเสียแล้วปลาตายครับ เรามาคุยกับเจ้าของบ่อดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ ครับอ่าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บอ่าคุณพี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อครับ
พัทรพรแก้ววง
วัชรกรแก้ววงแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
บางเกลือจ้ะ
ตำบล
บางเกลือ
ตำบล
ตำบลบางเกลือ
อำเภอ
บางปะกง
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ครับผมแล้วอ่าคุณพี่ไอ้คุณพัทรพรได้เอาโสมแดงปรับสภาพน้ำใครเป็นคนแนะนำครับ
คุณวริษาค่ะ
อ๋อคุณวริษาแล้วเอาไปปรับสภาพน้ำแล้วตอนเนี้ยจากน้ำน้ำที่มันเป็นอะไรน้ำมัน
มันเสียเน่า
น้ำมันเสียเน่าแล้วก็ปลา
ปลากุ้งตาย
อ๋อปลากุ้งตายแล้วได้มีโอกาสปรับสภาพน้ำตอนนี้เป็นไงครับน้ำ
น้ำดี น้ำเริ่มใสแล้วก็กุ้งปลาไม่ตายด้วยจ้ะ
โอ้โหครับผมก็สุดยอดจริงๆนะครับครับผมแล้วอ่าคุณพัทรพรเพื่อปรับสภาพแล้วมั่นใจให้กี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหเยี่ยมครับแล้วเอ่อก็ครับผมนี่ก็คือคุณพัทรพรที่น้ำเสียแล้วปลากุ้งตายแต่เอาโสมแดงมาปรับสภาพน้ำ ก็ตอนนี้คือน้ำดีและปลากุ้งก็คือไม่ตายแล้วครับครับผมอ่าโสมแดง เยี่ยม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เราโอ้โหครับผม
<laughs>
ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทฟอริน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงดีๆมาเพื่อเกษตรกรตัวจริงครับและขอขอบคุณคุณพัทรพรที่ให้ข้อมูลดีๆกับเราครับครับผมก็ต้องขอก่อนว่าสวัสดีครับ